ให้หนูยิ้ม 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 ให้ตัวเล็ก ให้ตัวเล็ก ให้ตัวเล็ก
เออ
ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มจะพาน้องหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ก็พาหนูยิ้มหนูแย้มมาหลายรอบแล้วนะคะ
หนูยิ้มถึงนะ ถึงแล้ว
เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจะเป็น
กวาง
สวนสัตว์เปิดนะคะ ข้างๆก็จะเห็นกวางเดินเล่น
อุ้ยหนูยิ้มกวางดูสิ
นี่แหละกวางอยู่ด้านหน้าเลย อุ้ยเอาแครอทให้มันไหม
เราลงเลยดีกว่า
นะคะอยู่ใกล้ชิดเลย
ลงไปหา หนูยิ้มลงไปหาไหม
เอาแครอทให้มันไหม ใกล้ๆอย่างนี้เลย
แม่รองเท้าลูก เอาแครอทมาให้เลย เออยิ้มเลย เอาตัวเองมากินบ้าง อันนี้กิน
โอ้โหเริ่มมาแล้วเห็นไหม เออเริ่มมาแล้ว โอ้ เห็นเราป้อนแครอทมากันใหญ่เลย
ให้หนูยิ้ม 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 ให้หนูยิ้มป้อน
โอ้โหมารุมเลย <laughs> อยากกินแครอท
ยิ้มมาอยู่ตรงนี้ลูก ยิ้มดูสิ ยิ้มมาหาพ่อเร็วๆมาใกล้ๆพ่อแล้ว ยิ้มมาใกล้ๆโอ้โห โอ้ อยากกินแครอทเนอะ ยิ้มป้อนเลย
มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดตัว พอเห็นเราป้อนแครอทมาเลย
ตัวลูกดูดิ
<laughs>
มามามาให้ตัวเล็ก ให้ตัวเล็ก ให้ตัวเล็ก
วันนี้มาเรากะว่าจะ
ให้ตัวเล็กมา
ซื้อบัตรเข้าดูเลย เมื่อกี้พี่ยามเขาบอกว่า รอบกลางวันเริ่มบ่ายสาม แล้วก็จะมีอีกรอบนึงก็จะเป็นตอนกลางคืนเลย เอาใกล้ๆเลย ตัวนี้เขาสวยมากเลยนะคะ
อ่ะหนูยิ้มเป็นคนป้อนบ้าง หนูยิ้มอยากป้อนไหม อ่ะหนูยิ้มป้อนป้อนตัวนี้ป้อนป้อนตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย
ไม่เอาเหรอหนูยิ้ม
พอแล้ว พอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวหนูแย้มไม่ได้กินอ่ะเออเดี๋ยวหนูแย้มไม่ได้ป้อน <laughs>
ไป พอแล้ว บ๊ายบาย เรียกเรียกหนูแย้มมาเร็ว แย้ม หนูแย้มดูกวางเร็วหนูแย้ม
เอาให้เลยหนูยิ้มหนูแย้มหนูแย้มแครอทให้กวางที่มาแล้วไหม เอาแครอทให้กวางเลยเดี๋ยวแม่ถือให้ อ่าตามหนูแย้มบ้างพ่อบอม
มาทางนี้เลยหนูแย้ม
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ อ่าให้เลย
คุยไม่สด
อ่ะหนูยิ้ม ยิ้ม เออหนูยิ้มใกล้ๆ
เอาป้อนเลยลูกป้อนเลยแค่ กวางกินได้ลูกไม่เป็นไร
เห็นไหมดูคุณแม่ <laughs> น่ารักมากเลย พ่อเดี๋ยวเราไปซื้อมาอีกไหม แครอท ดูคุณแม่ดูคุณแม่ <laughs> เอาไหมหนูแย้มเอาให้ไหม อ่าป้อนเลย อันนี้เอาอีกไหม หนูแย้ม
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวยิ้มไปให้แม่ไปป้อนแครอทเลยลูก
ใกล้เลยเมื่อกี้หนูยิ้มใกล้มากเลยนะ อ่ะอันนี้อันนี้ยาวมากเลย อันเนี้ยไม่เอาเหรอหนูแย้ม นี่ไงนี่ไงหนูแย้มอ่ะ
หนูแย้มมาหาพ่อเร็ว
ไม่เอาเหรอ
ไม่ป้อนแล้วเหรอ
มันใกล้เกินจู่โจมเกิน ตัวเล็กๆไม่ได้กินเลยเนี่ย
อืม เออจับเลยเออหนูแย้มมาจับแล้วหนูแย้มดูพ่อจับ
นั่น
เออกวาง น่ารักน่ารักกวางน่ารัก จับมือพ่อเออจับเลยจับเลยจับได้ เออ หูกวาง
หมดแล้วมัน
แล้ว
ดูดูได้กินแครอท
ม้าลายในโซนนี้ก็จะมีทั้งสองสายพันธุ์นะสายพันธุ์แกรนท์แล้วก็เบอร์เชลค่ะ
มาลายอยู่นู่นมาลายอยู่นี่
โดยส่วนมากแล้วเขาก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามถึงสามจุดหก ตัน เอ็ม